หากคุณต้องการจิวเวลรี่ชิ้นงานสวยราคาส่งจากทางร้านซาร่า จิวเวลรี่ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งได้ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อให้คุณได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเราเสมอ
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวยราคาส่งคัดคุณภาพมาให้คุณทุกชิ้นทุกวันเลยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนปลอกมีดนะคะ เป็นแหวนปลอกมีดที่มีเนื้อเลยค่ะ แล้วก็วงใหญ่ค่ะ เราเรียกว่ามีดอีโต้กันดีไหมคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 15,800 บาทค่ะ เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 76.63% ค่ะ น้ำหนักดีเลย 5.13 กรัม ไซส์แหวน 58 ค่ะ ประดับไปด้วยเพชรแท้เหลี่ยมเกสรสวยเลยนะคะ เพชรสวยเลยค่ะ เม็ดละประมาณ 3 ขอโทษค่ะ เม็ดละประมาณ 4 ตัง 3 เม็ด รวมเป็น 12 ตังน้ำโดยประมาณ 97 ค่ะ เพชรสวยกริบกริบมากนะคะ แล้วก็เป็นการฝังแบบฝังจิกแบบนี้นะคะ ฝังจิกแบบนี้คุณสามารถใส่ติดนิ้วได้ค่ะ แล้วก็คุณดูค่ะ เนี่ยค่ะ ชิ้นงานหนาๆเลย หนาๆเลย เพราะว่า 5.13 กรัมเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ดูวงนะคะ ใหญ่เลยค่ะ ใหญ่เลยค่ะ หน้ากว้างของชิ้นงานนะคะ เราลองมาดูกันแบบนี้อยู่ที่ประมาณ 3 มิลเลยค่ะ 3 มิล ไซส์ 58 เลยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการไซส์ใหญ่ๆนะ 58 ค่อนข้างหายากนะคะ ไซส์คุณผู้ชายได้ คุณผู้หญิงเจ้าเนื้อได้นะคะ แหวนแบบนี้จะใส่เพชรไว้ด้านหน้าก็ได้ แล้วหรือบางทีเราจะหันข้าง แอบเพชรไว้ เราใส่ให้ดูเฉพาะเป็นทองคำก็ได้ ปอกมีดอีโต้เลยนะ หนาๆเลยค่ะ ท่านใดชอบนะคะ วงนี้ทักได้เลย ท่านใดชอบแล้วแต่ว่าใหญ่ไปก็แจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้ ไม่ต้องไปเสียเงินและเสียทองนะคะ แหวนเพชรซีกหน้าโล่โบราณค่ะ แล้วก็เป็นเพชรซีกเจียลูกโลกด้วยไฟดีระยิบระยับนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 18,800 บาทค่ะ เรือนทอง 75% ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 6.17 กรัมค่ะ ไซส์แหวน 56.5 ค่ะ เพชรเพียบเลยนะคะ เพชรเยอะมากเลย เพชรเพียบๆเลย เต็มเลยนะ เต็มหน้านิ้วเลยค่ะ ไซส์แหวน 56.5 ส่วนใหญ่ก็จะ ชอบไซส์นี้กันเยอะแล้วก็ได้มาน้อยนะคะ หน้ากว้างค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.3 เซน ความยาวค่ะอยู่ที่ 2 เซนนิดๆ จัดว่าเป็นงานที่หน้ากว้างแล้วก็เป็นแหวนวงยาวนะคะ มีการตัดลายที่ก้านด้วยค่ะ ตัวเรือนสะอาดสะอ้านสวยงามดี ขัดชุบให้เรียบร้อยแล้ว เพชรซีกเจียลูกโลก เป็นงานที่ค่อนข้างจะหายากแล้วในปัจจุบันนะคะ เพราะไม่มีผลิตใหม่ค่ะ เพชรซีกเจียลูกโลกเนี่ยจะเป็นเพชรซีกที่เล่นไฟดีนะคะ 56.5 นิ้วกลางได้ นิ้วชี้ได้ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ อยู่ไกลๆค่ะ ไฟดีมากๆนะคะ แหวนหน้าโล่หายากมากๆแล้ว ท่านใดชอบงานโบราณแท้ทักได้เลยค่ะ ต่างหูกระจุกดอกไม้ค่ะ ชิ้นนี้มาด้วยแบรนด์จูบิลี่นะคะ จูบิลี่ที่คุณชอบมากๆเลย แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องมาตรฐานความสวยนะคะ มาในราคาเพียง 9,500 บาท เรือนทองขาว 18K น้ำหนักชั่งรวม 1.49 กรัมเพชรแท้เหลี่ยมเกสร โดยประมาณรวมแล้วประมาณ 16 ตังค่ะ เรามาดูไซส์กันนะคะว่าอยู่ประมาณไซส์ไหนของ เนี่ยค่ะ ดอกไม้นะคะ 4 มิลโดยประมาณค่ะ งานสวยมากเลย เป็นงาน เพชรแบบ ฝังแบบนี้นะคะ ฝังประกบค่ะ ฝังประกบ สวย แล้วก็ก้านนะคะ เรามาดูก้านกันต่อค่ะ ก้านแหวน ก้านแหวนจะมีความยาวที่ 1.2 มิลค่ะ และเรามาตรวจดูกันอีกข้างหนึ่งนะคะ โดยละเอียด ก้านแหวนค่ะ ขอโทษค่ะ ก้านต่างหูค่ะ 1.2 มิลนะคะ แล้วเรามาดูแป้นค่ะ แป้นจะมีตอกจูบิลี่นะคะ แป้นจะมีตอก แบรนด์ด้วยค่ะ มีตอกแบรนด์แล้วก็มีตอกโค้ดนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างนี้จะตอกจูบิลี่แล้วก็ มีตอกตัวเลขนะคะ โอเค ท่านใดชอบ ต่างหูคู่นี้จูบิลี่ไม่ค่อยมีมาบ่อยๆ ทักได้เลยนะคะ ชิ้นนี้เป็นจี้เพชรโบราณค่ะ ชิ้นนี้พิเศษตรงที่เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรทั้งหมดเลยนะคะ ปกติเราจะเจอเฉพาะเม็ดยอดๆใหญ่ๆเท่านั้นถึงจะเป็น เพชรแท้เหลี่ยมเกสร บริวารจะเป็นกุหลาบเป็นเพชรแท้เหมือนกัน แต่ว่าเจียคนละเหลี่ยมกันนะคะ ชิ้นนี้ พิเศษมากๆเลย มาในราคาเพียง 14,500 บาท เรือนจะเป็นปาหะนะคะ จะมีทองผสมอยู่นิดหน่อยค่ะ สัดส่วนโดยเยอะๆนั่นก็คือเป็นสัดส่วนของเงินนะคะ ผสมทองเล็กน้อย จะมีเพชรเม็ดละประมาณ 9 ตัง 3 เม็ด 6 ตัง 1 เม็ด 5 ตัง 2 เม็ดนะคะ เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสร และบริวารที่เหลือก็จะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรทั้งหมดค่ะ โดยประมาณแล้วรวมทั้งหมดนี้อยู่ที่ประมาณ 60 ตังนะคะ น้ำโดยประมาณ 97 น้ำขาวเลยค่ะ น้ำขาวๆเลย น้ำหนักชั่งรวม 3.92 กรัม ไซส์ประมาณเหรียญ 5 บาท ไม่รวมห่วง เดี๋ยวจะวัดให้ดูก่อนนะคะ ประมาณนี้ถ้าเป็นไม้บรรทัดค่ะ ส่วนความยาวก็จะยาวอยู่ที่ประมาณ 3 เซน และก็ถ้าวัดกับ อันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณเหรียญ 5 บาท ไม่รวมห่วงค่ะ ท่านใดชอบงานสวยๆแบบนี้ โบราณแบบนี้ไม่มีผลิตใหม่ แล้วก็เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรทั้งหมดเลย ค่อนข้างจะหายากนะคะ ทักได้เลยค่ะ ตรงนี้ไม่ได้หักนะ ตรงนี้เขาจะเป็น แบบไหวได้ค่ะ เพชรสวยมากๆเลย เพชรสวยมากๆนะคะ นี่ โบราณแท้ค่ะ งานวินเทจ ห่วง สะอาดสะอ้านสวยงาม เหมือนย้อนเวลาไปที่ 40-50 ปีที่แล้วเลยค่ะ มองชิ้นงานชิ้นนี้แล้วคุณเห็นอะไรบ้างคะสำหรับนานะคะ นาเห็นภาพตัวเองตอนเล็กๆค่ะ ตอนดูการ์ตูนอยู่นะคะ แล้วก็จะมีนกอยู่ในบ้านแบบนี้ค่ะ และพอว่านาฬิกาเดินติ้งติ้งติ้ง แล้วก็จะมีนก ออกมาจาก ประตูช่วงตรงนี้นะคะ เป็น อะไรที่ทำให้เรามีความสุขนะ มองชิ้นงานที่ทำให้คิดถึงวัยเด็กนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นจี้นาฬิกาค่ะ ตรงนี้ก็จะดึงได้ด้วยนะ แต่ว่าคุณก็อย่าไปดึงเล่นเดี๋ยวกลัวขาด แต่ว่าเขาจะเป็นงานที่แบบมีชีวิตชีวานะคะ เนี่ยตรงนี้ ดึงสั้นยาวได้ด้วยนะคะ แต่ก็อย่าไปดึงเล่นตรงนี้ก็ไหวได้นะคะ และอันนี้น่าจะนำไปลงยาให้แล้วนะ ให้ดูสีสันสดใส ขึ้น เนี่ยค่ะ เดิมๆก็จะมีสีหลุดนะคะ อันนี้นะไปลงยาเพิ่มความสวย เติมเต็มวันวานให้ชัดเจนยิ่งขึ้น มาในราคาเพียง 8,900 บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ถึง 77% นะคะ และน้ำหนักชั่งรวม 2.31 กรัมค่ะ ขนาดถ้าเรา เทียบกับไม้บรรทัดแบบนี้อยู่ที่ประมาณ 1 เซนครึ่งนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 2.5 เซน เรามาดูชิ้นงานใกล้ๆกันค่ะ น่ารักมากมายอ่ะ น่ารักมากมายมากๆนะคะ จะมีผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายอยู่คนละฝั่ง อันนี้ เนี่ยค่ะ ดึงได้ไหวได้ น่ารักนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลัง น่ารักสุดๆเลยอ่ะ น่ารัก หลังคาบ้านก็แกะลาย ลอนกระเบื้องให้ด้วยนะคะ อันนี้ไปลงยามาให้ใหม่ด้วย ชอบไหมคะ ชอบงานน่ารักน่ารักแบบนี้ไหม ถ้าชอบก็ทักมาได้เลยนะคะ วันนี้จบลงแล้วค่ะ 5 รายการ ชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความก็ได้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ
ขั้นตอนการสั่งซื้อเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ขั้นตอนที่ 1 ติดต่อทางร้านผ่าน LINE หรือโทรเบอร์ ขั้นตอนที่ 2 ลูกค้าแจ้งเบอร์สินค้าและวันที่ที่ลงคลิป ขั้นตอนที่ 3 ทางร้านสรุปยอดและส่งยอดให้ลูกค้า ขั้นตอนที่ 4 ลูกค้าโอนเงิน ส่งสลิปที่อยู่และเบอร์โทรของตนเอง ขั้นตอนที่ 5 ทางร้านจะส่งระบบ EMS ไปรษณีย์ไทย ลูกค้าสามารถรอรับสินค้าได้ที่บ้าน สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถทักมาถามได้ตลอด ทักมาคุยกันเยอะๆนะคะ รอคุณเสมอค่ะ